สวัสดีครับ ผมแคสตีส คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงบางส่วนจากสตรีมสด ใครที่ผ่านมารับชมก็ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยครับ ส่วนใครที่อยากรับชมแบบเรียลไทม์รับชมได้ทาง Twitch ช่อง kattes เองนะครับ ไว้เจอกันครับ สีชมพูโคตรเฟี้ยว ดูความเฟี้ยว อีช hardpoint นี่หว่า โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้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  ชิว
Amazing!
นั่นแตก ไม่ได้เลย ปืน skin สวย เก็บเลยครับ นี่ไงเจ้าของปืน เออเออเออคำหนึ่ง นี่ปืน skin สวย ไหนไหนเมื่อกี้นี่เห็นนะเมื่อกี้นี่เห็นนะ เออเมื่อกี้นี่เห็นนะ ขอ ปืน skin สวย โอ้ยเหี้ย มันแบบกระสุนมีอยู่17 นัดแล้วเราแบบ ลังเลว่าจะ reload ดีไหม เออ เฮ้ยปืนสวย ปืนสวยปืนสวย เฮ้ยเหี้ย ก็จะเก็บมาใช้ ปืนสวยปืนสวย ขอก่อน ขอก่อนขอก่อน ปืนสวยไม่จำเป็นจริงอุ้ย โอ้ย ไม่เลยระยะนั้นจริงเหรอ ปืนสวย ขอเถอะขอเถอะอันเนี้ยโอ้ย แพ้โอ้ โห เท่าไหร่นะเกมนี้2ใช่ไหมเป็น7เลยครับ จริงๆเนี่ยมีคนมาล้อเลียนด้วยเนี่ยว้ายเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ยโอ้โห โห Search and Destroy เหรอ จะสอง
Destroy the objective. Bomb acquired.
คือละถอย
Enemy contact.
เฮ้ยเชี่ย อะไรของมึงเนี่ย
Contact with enemy.
ไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
Enemy in sight!
โอ้โห ถามจริง เฮ้ย เฮ้ย เออโอ้โห โคตรลุ้น ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันอะ เบียร์
Enemy in sight.
เฮ้ยเชี่ย แปลก
Contact with enemy. Targets in sight. Enemy contact!
ๆอืม
Target down!
อืม สุดยอดไปเลย เฮ้ยเราก็แบกทีมอยู่ว่าไป
Nice work. Get ready for the next round.
เราก็แบกทีมอยู่เหมือนกันนะ เออก็ไม่ได้ไร้สาระขนาดนั้นจริงหรือเปล่าวะ ไม่รู้ไม่แน่ใจ ขนาดเลือกปืนเมื่อกี้ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะเลือกปืนอะไร
อ๋อมันเห็นตัวกูชัดขนาดนี้เลย ข้างหลังบุกเข้าซ้ายหาที่กำบัง
โอ้โห พี่ MVP ได้ไงเนี่ย
Contact with enemy! Reload!
MVP วัดได้ไงวะ
Enemy in sight. Be back.
ดูดิเนี่ยกู MVP ได้ไง คำถามเริ่มลอยขึ้นมา ซาฟิตเป็นปืนที่ใช้ง่ายนะปืนเนี่ย มันเป็นแบบ burst mode ใช่ปะมัน burst ออกไปทีละ5 นัด มันก็จะแบบ พอมัน burst ออกไปทีละ5 นัดปุ๊บใช่ปะ เราก็จะมีจังหวะหยุดเว้ย เอ้าเดี๋ยวนะเน็ตกาก สู้ได้ไหมคิดดู คิดว่าสู้ได้ปะ
Defend the objective. The enemy has the bomb.
อืม
Sniper!
ไร้สาระสุดในทีมใครเอ่ยไร้สาระที่สุดในทีมใครเอ่ย ไร้สาระที่สุดในทีมนี่ไง เราเนี่ย
Objective. They have the bomb.
เนี่ยเดี๋ยวเราดูว่าปืนเนี่ยมันเวลาเล่นระยะมันเล่นยังไง เฮ้ย เชี่ยละเอียดนั่นแหละ อ๋อมันอยู่ข้างบน
Contact.
มันฆ่ากูไปสามละ กินแบบไก่
Enemy contact.
ไก่สีส้ม ขอบคุณครับทุกกำลังใจ ทุกเสียงตอบรับ ยังไม่จบ ยังอยากทำตัวแบบมีปัญหาต่อ เฮ้ยจะปุ๊บนี่ จะปุ๊บนี่ นี่ เป็นไงเป็นไง เฮ้ยจะแน่จริงก็ยิงให้โดน กูไปอะไร ไอเราแม่งวิ่งเล่นเว้ย เออเรียกว่าวิ่งเล่นได้เลยเมื่อกี้
Destroy the objective.
ถ้าเกิดมาตรงนี้ฮะมันจะถึงก่อน แล้วเราดูเลย เราถึงก่อนแล้วเราทำไง
Bomb dropped.
โอ้โห
Need backup.
อืม
One. Complete the mission.
Enemy contact! Enemy in sight.
กูเล่นอะไรอยู่
Contact with enemy. Sniper. Get down, sniper!
เชียร์เพื่อนแม่งสะบัดจอคนเร็ว
Sniper. Get down, sniper!
ยิงแบบไม่เล็งอ่ะ
Sight!
ให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาดูดิ
Get down, sniper! Sniper.
เพื่อนแม่งอย่างเถื่อน สุดยอด
Lost that round, but it's not over yet.
วันนี้มา stream นั่งเชียร์คน rank Grandmaster เล่น Call of Duty กันนะครับ
วันนี้ไม่ได้มาเล่นเองวันนี้มาเล่นวันนี้แบบไม่ได้มาเล่นเอง วันนี้แบบมานั่งเชียร์มานั่งเชียร์ ใช่ฟังไม่ผิดหรอกมานั่งเชียร์มานั่งเชียร์
องค์เล่นเองเหรอไม่จำเป็นอ่ะของแบบนั้นอ่ะ แล้วกูมองอะไรอยู่ เฮ้ยทำตัวลำบากทีมชิบหายเลยตอนเนี้ย เก่งมากเลย
Destroy the objective.
ผมไม่ต้องทำอะไรละ ใส่ชุดสีชมพู วิ่งไปตายอย่างเดียวก็พอ
Finish the mission.
ตัวถ่วงทีมที่แท้จริง มันหน้าตาเป็นอย่างนี้